ลาด สติปัญญาเราต้องเก่งในพรรคนะที่สุดแล้วเนี่ยนะเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องไปถือมือถงมือถืออะไร นะครับอ่านะ อืมนะครับ นะครับแล้วเข้าใจนะแถลงข่าวแล้วพูดไปเลยมาตรการในการตอบโต้และแก้ปัญหาของสหรัฐอเมริกาหนึ่ง เราจะซื้อสินค้าเขาเยอะๆเครื่องบินเครื่องอะไรต่างๆอะไรต่างๆนี่เราจะซื้อหมดเลยแต่ต้องระวังนะเราจะซื้อเครื่องบินซื้ออะไรเนี่ยค่าคอมมิชชั่นมันเยอะนะจะมีเงินใต้โต๊ะหรือเปล่า นะนะครับเนี่ยเราจะช่วยซื้อเครื่องบินซื้อนั่นซื้อนี่ผมฟังแล้วตกใจนะและประเทศเราก็จนไปซื้อเครื่องบินซื้อนั่นซื้อนี่อเมริกามาไม่รู้มีเงินทอนหรือเปล่าไปซื้อเขาทำไม นะครับนะเราน่าจะเอาแบบเวียดนามดีไหมเอาอเมริกาภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยส่งเข้ามานะ จะมีคนซื้อคนขายเราไม่ต้องไปซื้อเขาดีไหม นี่เราบอกจะไปซื้อเครื่องบงเครื่องบินอ่านะครับเดี๋ยวก็จะมีเงินทอนหรือเปล่าแน่นะครับ นะคือเราเป็นนายกเราต้องแสดงวิสัยทัศน์เหมือนนายกสิงคโปร์ นะครับ ประธานาธิบดี ของจีน นะเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนาม ประธานาธิบดีอินโดนีเซียเขาเป๊ะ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  แม้กระทั่งนายกขมงเขมรก็ยังเป๊ะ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 ไอ้ของเรานี่มันอะไรต้องเขียนเป็นกระดาษ นะครับนะเราต้องพูดเลยเรานายกเราต้องโอ้โห นะรวมการเฉพาะกิจเลยดิฉันแพทองธารชินวัตรนายกบอกรัฐมนตรี แถลงข่าวเลยพี่น้องประชาชนนับแต่นี้เป็นต้นไปเราต้องหาพันธมิตรใหม่เปิดตลาดใหม่ยังไงเอาว่าไปเลยเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่มีสติปัญญา นะครับเราไม่ต้องมานั่งเปิด iPad สวัสดีค่ะอ่าอ่าพ่อส่งมายังอะไรเงี้ยมันนะมันจะเสียบุคลิกกันนี้ฝากนะนี่นี่คือด้วยความห่วงใยนะ นะประเทศก็ของผมด้วย นะประเทศของผมและกูเสียภาษีด้วยเพราะกูมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ นะครับเพราะว่ากูเสียภาษีทุกเดือนเพราะนั้นก็ต้องอยากวิจารณ์ว่ากูเป็นห่วงกับประเทศจะชิบหายหรือเปล่า นะครับเพราะการที่จะไปแก้ปัญหาแล้วมันช้า จนคนสงสัยว่าเอ๊ะคณะเจรจาทำไมนายกไม่เดินทางไปเลย ไปเองเลยจะไปกลัวอะไรไปถึงก็ less for more more for less อะไรก็ว่าไป นะครับ นะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเราก็ห่วงใยประเทศว่าประเทศเราจะชิบหายหรือเปล่า นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่แก้ปัญหาหาอะไรปล่อยไปแบบนี้ก็ตายกันอย่างเดียวส่งออกก็เจ๊งคนก็เจ๊ง แล้วก็บอกเห็นนโยบายว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องบินซื้อนั่นซื้อนี่เอาประเทศเราก็จนอยู่แล้วจะไปซื้อของเข้ามาอีก นะครับไปซื้ออีกแล้วจะมีเงินทอนหรือเปล่าค่าคอมเท่าไหร่เครื่องบินราคาเท่าไหร่ลำหนึ่งอ่ากี่พันล้านอ่าค่าคอมเท่าไหร่ล่ะ นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับพี่น้องประชาชนเราก็ต้องดูว่าเปรียบเทียบผู้นำของเรากับผู้นำสิงคโปร์เนี่ยมันจะเปรียบเทียบกันได้ไหมบางคนบอกฟ้ากับเหว นะลอเรนซ์หว่องนี่ก็โอ้โหชัดเจนเลยเขาพูดสี่ห้าประโยคเนี่ยกินใจไปทั่วโลกนะข้อหนึ่ง นะการค้าเสรีจบแล้ว it's over จบแล้ว นะโดนอ่าโดนทำลายโดยทำ โดยอเมริกาซึ่งเป็นก่อก่อตั้งระบบ ดับเบิลยู ที โอ มาไม่มีการค้าเสรีแล้วหลังจากนี้ไปมีแต่เรื่อง นะครับ นะสิงคโปร์ประเทศเล็กๆต้องระวังและต้องปรับตัวใหม่อย่างแรงมิฉะนั้นเขาจะทิ้งเราไว้ข้างหลังเราจะลำบากนับแต่นี้เป็นต้นไปแนวทางของประเทศเราคือต้องแสวงหาพันธมิตรใหม่ นะทำยังไงก็แล้วแต่เพื่อที่อเมริกาอาจจะไม่ใช่เพื่อนเราอีกต่อไปแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไป นะมันจะเกิดสงครามเศรษฐกิจและสงครามการค้าดังนั้นเราต้องอยู่ในลักษณะที่ เตรียมพร้อมเห็นนะเนี่ยโอ้โหเขาพูดเราประเทศเราทำไมไม่เอาบ้างอะนะครับเออนะฮะเห็นนะ นะครับอันนี้ก็คือฝากไว้ เวรกรรมประเทศไทยนะครับ นะก็อยากจะได้ให้คนเก่งๆมาเป็นนายกบ้างไม่ใช่เอออาเอออาไปตาย นะครับอืมอืม นะ อืม นะครับนี่อะไรครับเนี่ย ทนายรณรงค์พานักข่าวหญิงแจ้งความหลังถูกกักขังขู่ขณะลงพื้นที่ทำข่าวเหตุยิงกันที่คอนเสิร์ต นะครับดูหน้าหน้าเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ย <laughs> โดนัทหรือเปล่าเนี่ยดูหน้านะผมไม่รู้จักนะ เออนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับนะเอาไปแจ้งความข้อหาอะไรกักขังขู่เลยโหมีการกักขังและกักขังหมายถึงเอาไว้ในที่แคบๆไม่ให้ไปไหนมาไหนเรียกว่ากักขัง นะครับหน่วงเหนี่ยวกักขังนะครับนะ นะนะครับนะก็โทษหนักอยู่นะ เราก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะการเป็นนักข่าวนี่แม่งก็เสี่ยงนะดูหน้าตาคล้ายๆโดนัทนะใช่หรือเปล่าเนี่ยหนูเนี่ย เดี๋ยวจะโทรไปถามไม่ใช่หนูหรือเปล่า อืมนะครับนะคุ้นๆนะ ก็ว่ากันไปใครผิดใครถูกอะไรไม่ทราบนะ อีกเรื่องนะวันนี้ผมดูข่าวแล้วแม่งก็ฮาดีจริงนะเป็นข่าวเรื่องเอ่อ ผู้รับเหมาช่วงทวงเงินบริษัทคนจีนที่สร้างตึกสตงนะครับ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวทวงเงินกันเลยนักข่าวเต็มเลย มันเป็นการทวงหนี้ที่แม่งโคตรคลาสสิกเนาะ นะฝ่ายฝ่ายจีนบริษัทที่รับรับรับสร้างสตงนั่งฝ่ายผู้รับเหมาช่วงทวงหนี้กัน ออกทีวีออกไลฟ์สดนักข่าวเต็มเลยโอ้โห เจรจาเดือดปมค่าแรงตึกสตงเห็นบอกค้างกันหลายล้านอยู่ นะครับ นะนะจีนบอกก็ยังไม่มีตังค์เดี๋ยวต้องรอเอาเงินไปช่วย คนเจ็บคนตายก่อน ไอ้ทางผู้รับเหมาช่วงบอกว่ากูเดือดร้อนนะ บางบริษัทก็สองล้านสามล้านห้าล้านอะไรรวมๆแล้วหลายล้านอะนะครับก็นั่งเถียงกันเนี่ยเป็นการทวงหนี้ที่แม่งคลาสสิกเลย ทวงหนี้แบบถ่ายทอดสดออกโซเชียลเลย นักข่าวลุมเต็มเลยผมดูแล้วแม่งก็ฮาดีนะ เป็นการทวงหนี้ที่แบบสุดยอด นะครับคดีรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเวลาจะทวงหนี้เนี่ยลำบากเพราะว่าไอ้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 คนที่จ้างมันก็บอกว่ามันยังไม่ได้เงินจากลูกค้า นะไอคนที่ทำงานไปแล้วลงทุนไปแล้วก็ลำบาก นี่แหละคือปัญหาในวงการรับเหมาฮะมันทวงเงินยากผมเนี่ยเป็นทนายความให้บริษัทรับเหมาเนี่ยหลายบริษัท ลำบากครับพอฟ้องไปเสร็จเอาศาลชั้นต้นเสร็จก็ไปศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะกว่าจะถึงศาลฎีกาห้าปีเจ็ดปีปรากฏบริษัทผู้รับเหมาไปไงเจ๊งไปแล้ว เพราะมันไม่มีเงินทุนหมุนเวียนอย่างลูกความผมแม่งโดนโกงไปร้อยล้านห้าร้อย นะครับนะแล้วลูกความผมก็มีฟ้องร้องไอ้บริษัท ไอ้กิจการร่วมค้าดังๆเนี่ยแต่ผมไม่บอกว่าใคร คดีละห้าร้อยล้านพันล้านมีเยอะแยะบางบริษัทนะผมไม่อยากจะพูดนะเป็นบริษัทใหญ่ๆเลย นะไม่อยากพูดแล้วกันบริษัทรับเหมางานราชการเนี่ยสร้างตึกสร้างถนนเนี่ย แม่งเป็นหนี้เป็นหมื่นล้าน ในวงการก่อสร้างก็รู้เป็นหนี้เป็นหมื่นล้าน นะครับคดีความเนี่ยโอ้โหและธนาคารไม่กล้าให้ล้มหรอกเพราะอะไรไหมถ้าล้มไปในแบงค์เจ๊งเลยอะนะนะครับแบงค์เจ๊งเลยเป็นบริษัทใหญ่เลยอย่างสำนักงานผมฟ้องไปอ่ะคดีนี้ห้าร้อยสี่ร้อยเจ็ดแปดร้อย นะครับมันก็ต้องไปทำยอมนะครับมันก็ต้องรอเงินธนาคารธนาคารนี่ให้มันปล่อยกู้ไปรวมๆแล้วเป็นหมื่นล้านอ่ะเป็นพอบอกปุ๊บรู้เลยบริษัทอะไรเข้าไปใน Google เนี่ยเนี่ยที่สำนักงานเนี่ยฟ้องอยู่หลายนะครับแต่เราไม่บอก นะครับใครอยากรู้ก็ไปตรวจสอบเองอ่ะพอคีย์เข้าไปปุ๊บเนี่ย บริษัทก่อสร้างรายใหญ่เป็นหนี้หมื่นล้านรู้เลยครับ นะครับรู้เลยนะครับอันนี้อาจารย์เดย์ให้ความรู้กัน นะใครฟังรายการอาจารย์เดย์ได้แม่งฉลาด ถ้าดูแล้วฟังแล้วได้ประโยชน์ก็ส่งไวน์มาหนึ่งขวด อาจารย์เดย์ได้แม่งเป็นคนตรงไปตรงมานะครับไม่สนใจใครหรอกเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเดียว นะอ่านะครับอ่านะครับว่ากันไปครับ จุกรูอืม เอ่อ ทนายบริษัทมีเงินไหมเออนะครับหมายหมายถึงอะไรไม่รู้นะ คนอเมริกาเม็กซิโกออกมาประท้วงกันเยอะแล้วครับอาจารย์ครับใช่ครับ นะครับทั้งอเมริกาเม็กซิโกยุโรปแม่งประท้วงกันบานเลยประท้วงเอ่อพ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ย นะพ่อใหญ่ทรัมป์แม่งก็โหดเหลือเกินขึ้นภาษีภาษีทีตกอกตกใจกันไปใหญ่ นะครับก็ผมขออนุญาตไม่บอกแล้วกันบริษัทอะไรนะ ก็ไปหากันเองใน Google พิมพ์เข้าไปเนี่ย ร้องอ๋อเลย นะพอเป็นหนี้เยอะแยะแม่ก็ทำธุรกิจไม่ได้ ก็ต้องให้คนจีนเนี่ย ขอยืมชื่อไปรับงานก่อสร้าง รัฐบาล พูดแค่นี้แล้วกันยืมชื่อไปแล้วกันเออมึงเอาชื่อกูไปใช้นะมึงเอาไปห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเอาชื่อไปใช้เพราะว่าชื่อมันขายได้ไง นะครับเพราะบริษัทคนจีนมันไม่มันไม่มีผลงานกับรัฐบาลก็ต้องยืมชื่อไป พอทำไปทำมาก็ ไหนจะจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นจ่ายนี่ไปทำไปทำมาก็เงินไม่มีขาดสภาพคล่อง นะทำไปทำมาก็ดีไม่ดีก็เหล็กอาจจะน้อยลงอะไรต่างๆนะมันธรรมดา จ่ายนู่นจ่ายนี่เงินก็ไม่พอแค่นั้นแหละนะครับจุกรู ฟอกเงินเว็บพนันติดคุกกี่ปีก็ฟอกเงินก็สิบปี นะครับสิบปีรับสารภาพก็อาจจะปีเดียว เอออืม นะทูตสหรัฐควรจะมีต่อไปหรือไม่ก็อย่าไปอะไรมากครับ นะมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรเนี่ยเป็นไปได้ นะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับยุคนี้อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์บอก นะครับมัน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 ไม่มีมิตรแล้ว นะครับทุกคนเนี่ยไว้ใจอะไรใครไม่ได้นะเป็นยุคของการเห็นแก่ตัวนะนายกรัฐมนตรีลอเรนซ์หว่องบอกนะมันเห็นแก่ตัว ทุกคนเดี๋ยวนี้แม่งก็คิดแต่เรื่องตัวเอง ขนาดนายกญี่ปุ่นเดินทางไปพบ พ่อใหญ่ทำที่อเมริกาเซ็นสัญญาจะลงทุนกันเป็นล้านล้าน นะครับพอเซ็นเสร็จแล้วเดี๋ยวญี่ปุ่นจะไปทำโรงงานที่นั่นไอ้ห่าพอกลับมาแป๊บทำแม่งขึ้นภาษีญี่ปุ่นไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน บอกตรงว่ามันไว้ใจอะไรใครกันไม่ได้เลยไว้ใจกันไม่ได้ทุกวันนี้มีแต่ผลประโยชน์นะใครจะคบใครไม่ก็คบกันด้วยผลประโยชน์ไม่มีแล้วได้เรียนหนังสือด้วยกันมาอะไรหมดยุคแล้ว เออมีแต่ว่าไปโกงด้วยกันมาอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยรักกันจริง นะครับถ้าไปโกงด้วยกันมานี่รักกันจริงเพราะอะไรมึงกับกูก็ต้องช่วยกันเกาหลังนะ ถ้ามึงพูดกูก็ตายกูพูดมึงก็ตายเพราะนั้นเราก็ต้องไปไงช่วยกันปกปิดความลับไว้เหมือนคนเอาเงินสินบนไปให้เจ้าหน้าที่ ไปรับงานก่อสร้างตึกเอาเอาสินบนไปร้อยล้านอย่างเงี้ย ไอ้คนรับสินบนกับคนให้มันก็มันก็ต้องช่วยกันปิดอ่ะเพราะแม่งสมประโยชน์เพราะนั้นถ้าโกงมาด้วยกัน หากินหารับประทานมาด้วยกันเนี่ยอย่างเงี้ยรักกันไอเรียนหนังสือด้วยกันมาไม่รักหรอกผมก็มีเพื่อนเรียนด้วยกันมาแม่งยังไม่รักผมเลยด่าผมก็มี นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้มันคบกันด้วยผลประโยชน์ เชื่อพี่เดมานะครับอืม นะเชื่อพี่เดนะครับเพราะว่าผมเนี่ยตรงไปตรงมาไม่มีส่วนได้เสียอะไร นะครับ เอ่ออเมริกามีหนี้เยอะไหมอ๋อเยอะสิ แต่ประเทศเขาสามารถพิมพ์แบงค์ได้ประเทศอื่นพิมพ์ได้ไหนนะเพราะประเทศเขาตลาดเขาใหญ่ มูลค่าคนก็ต้องสามร้อยล้าน นะครับคนก็มีรายได้สูงเพราะนั้นใครๆก็อยากจะทำธุรกิจกับอเมริกาเพราะอะไรตลาดใหญ่แล้วคนต้องสามร้อยล้าน นะครับนะห้าสิบรัฐสามร้อยล้านนะครับแล้วเขายังสามารถพิมพ์แบงค์พิมพ์รายได้เพราะอเมริกามันเจ้าพ่อ นะครับอ่านะครับเข้าใจนะ อ่า พาคุณอากลับบ้านแบ่งเค้กคาสิโน ยุบสภาเลยดีไหมเออไม่รู้หมายถึงอะไรนะนะครับ ปีนี้หนาวเดือนห้า ชาวพาราจะร้อนรนให้ระวังอะไรเนี่ยนะครับ เอ่อ อะไรนิตยาเงินสิบล้านยังจับไม่ได้เลยอ๋อครับนะ นะครับลงมือทำ นะครับรายการจานเดย์ก็คือรายการที่จะเปิดประเด็นให้พี่น้องประชาชนได้ได้คิด นะลองคิดดูสิ่งที่ผมพูดนะ อะไรเนี่ยครับเอ่อมีลูกหลานจุดๆๆประมูลงานได้โครงการรัฐไปหลายที่แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกหลานใคร จะไปกล่าวหาเขาต้องมีหลักฐานเดี๋ยวก็จะฟ้องร้องเอา นะครับนะนะครับสบายใจนะ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความก็สอบถามกันได้นะทุกเรื่องทุกราว กับพี่เดนะ นะครับพรุ่งนี้ก็วันหยุดอีกวันนะ มีข่าวนะครับอืมอืม ได้ยินฟังคำพูดในคลิปวิดีโอสงสารนักข่าวสาวถ้าเขาทำผิดคุณก็ไปใช้สิทธิตามกฎหมาย แต่คำพูดที่ออกมาเช่นชีวิตพวกคุณอยู่กันยาก หรือตำรวจของผมอีก นะบริบทคำพูดข่มขู่หรือไม่เป็นกตลใหญ่จริงหรือ ใหญ่ครับเป็นกตลใหญ่ครับ นะครับคนเป็นกตลก็คือเป็นพรรคพวกเดียวกับตำรวจ นะครับนะใหญ่อยู่แล้วครับกตลไม่ใหญ่ได้ไงแล้วก็จะเป็นทำไมล่ะ นะครับนะนะคนเป็นกตลโรงพักมันใหญ่ทั้งนั้นนะครับคือเป็นสปอนเซอร์โรงพักอ่ะกตลกตลโรงพักก็คือสปอนเซอร์โรงพักอ่ะใหญ่ไปละ เอ่อคนสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆให้โรงพักอ่ะ อยากใช้เงินอยากติดแอร์อยากอะไรต่างๆเขาเรียกว่ากตลก็คือสปอนเซอร์โรงพัก ชัดเจนไหม เออบางคนไม่รู้กตลมีไว้ทำไมวะก็ต้องคนมีตังค์ คราวนี้ไอ้คนที่มาเป็นกตลโรงพักเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นคนมีเงิน นะหรือไม่ก็ต้องเป็นคนประเภทที่อะไรเป็นเจ้าของผับ เจ้าของกิจการเทาๆพวกนี้ก็มาเป็นกตลโรงพักเยอะ ส่งคนมาเรามีผับเรามีอะไรต่างๆเนี่ย ก็จำเป็นต้องสนับสนุนการทำงานตำรวจนะก็เลยมาเป็นกตลโรงพักเวลาเขาเรียกเขาเหมือนคณะกรรมการตรวจสอบตำรวจความจริงไม่ใช่ละคณะกรรมการเขาเรียกอะไรอ่านะสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองตำรวจเอาตรงๆเลยอ่ะ แล้วเราต้องมาจ่ายเงินตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยแสดงว่าส่วนใหญ่เราก็ต้องทำธุรกิจแบบเทาๆอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นกตลมันก็ต้องแบบ อ่าก็ต้องสไตล์นักเลงเจ้าของผับ เจ้าของสถานบริการอะไรที่มีความเสี่ยงจะต้องโดนตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยแต่ถ้าเรามาเป็นกตลมาสนับสนุนเป็นรายเดือนไปมันก็ไม่จบ แค่นั้นนะ นะเออ โรงพักไหนก็จะหากตลก็ต้องหาว่าคนมีเส้นมีตังมีอะไรต่างๆนะเขาเรียกว่าสปอนเซอร์โรงพักตรงๆ เพื่อนผมก็เป็นสปอนเซอร์โรงพักเป็นกตลอยู่เขาจะบอกว่าพี่เดย์อยากเป็นไหมไม่หรอกกูไม่อยากเป็น เพราะอะไรเพราะผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับตำรวจ ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับตำรวจนะครับแต่ว่าผมไม่โจมตีการทำงานตำรวจ นะครับนะ เอฟ ซี ตำรวจผมก็เยอะ นะครับนะนะครับแต่ว่าตำรวจไหนไม่ดีก็ว่ากันไปเป็นรายบุคคลไอ้ประเภทไป นะครับ ไอ้ประเภทไปด่าองค์กรเขาอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่เอา นะไปทุบโลโก้เขาไม่เอาคนไหนไม่ดีก็ว่าเป็นรายบุคคลไปอันนี้สายผมนะ นะต้องยอมรับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ตำรวจรักอันนี้เรื่องจริง ในแวดวงตำรวจเขาจะรู้ว่าพี่เดย์เนี่ยเป็นคนที่ตำรวจรัก นะครับอันนี้ยอมรับนะตำรวจไม่เกลียดผมแต่ไม่ได้หมายความว่าตำรวจคนไหนไม่ดีแล้วผมไม่เข้าข้างไม่มีไม่มี นะครับนะไม่มีครับ นะแล้วผมไม่เคยไถตังตำรวจคนอื่นอาจจะเป็นนักร้อง นะไปร้องเรียนตำรวจแล้วก็ไปตบทรัพย์ตำรวจไปเก็บค่าคุ้มครองเก็บรายเดือนนักร้องบางคนมีแต่ผมไม่มีผมไม่มีการไถเงินตำรวจแต่แต่ไม่ใช่คนที่ไปวันๆนั่งใส่ร้ายตำรวจอะไรไม่ใช่ ผมเป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็ เอฟ ซี ตำรวจก็รักทุกคน ไปไหนมาไหนเจออะไรต่างก็ ก็ส่วนใหญ่ก็ยกมือไหว้ผมนะ นะผมว่าส่วนใหญ่เลยนะน้อยคนมาที่จะไม่ชอบผมน้อย นะเป็นคนจะเรียกว่าขวัญใจตำรวจก็ได้แหละเป็นคนที่เรา นะเราก็ให้กำลังใจตำรวจแต่ว่าตำรวจคนไหนไม่ดีก็ว่าไปว่าเป็นลายๆนะครับเข้าใจนะนะแล้วก็ไม่เคยเบ่งนะผมเนี่ย โดนแจ้งความหมิ่นประมงประมาทอะไรต่ออะไรไปทองหล่อเราไปถามร้อยเวรมาดูดิ นะไปถามหมวดเปรมดูดิไปแจ้งพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ว่าตามกติกาไม่ต้องมีเส้นมีสายไม่ต้องอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ต้องอ้างรู้จักคนนั้นคนนี้อะไรไม่ต้องครับผมไปนี่นะ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า อาจารย์เดเนี่ยเป็นคนสไตล์แบบนั้น นะครับชัดเจนนะ นะฮะ